เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a card ฝันเห็นกบ เลือกหนึ่ง สอง หรือสาม ใบที่หนึ่ง ในระยะนี้ท่านเองอาจจะรู้สึกว่าสิ่งต่างๆไม่เป็นที่คาดหมายเอาไว้ จะเป็นอย่างไรต่อ ไป ตกอยู่ในสภาพที่ยังสับสนวุ่นวายและเต็มไปด้วยความไม่ชัดเจน อาจไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสมนักที่จะทำสิ่งต่างๆ จะดีกว่าไหมที่จะรอจังหวะเอาไว้ก่อน หากรีบร้อนตัดสินใจอะไรช่วงนี้อาจพบกับความผิดหวังทีหลัง ในเรื่องงานท่านอาจจะต้องใช้ความอดทนและใจเย็นให้มากกว่านี้อีกนิด ท่านอาจจะมีพลังในการทำสิ่งต่างๆ แต่ความใจร้อนจะเป็นอุปสรรคในการทำสิ่งต่างๆ ควรลดความเชื่อมั่นลงบ้างและฟังความเห็นคนรอบข้างไว้ด้วย การเงินช่วงนี้เริ่มมีปัญหา ดังนั้นควรประหยัดเอาไว้ด้วยอย่าใช้จ่ายตามใจจนเกินไป ความรักอาจได้พบกับใครบางคนเข้ามาจีบแต่ความสัมพันธ์ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ ใบที่สอง ท่านจะมีโชคเกี่ยวกับการเงินเล็กๆน้อยๆอาจจะมีคนมอบของขวัญ ของถูกใจให้ หากมีปัญหาเรื่องเงินก็จะได้รับความช่วยเหลือ หรือมีคนยืมเงินท่านไปแล้วยังไม่คืนก็มีโอกาสได้คืนในเร็วๆนี้ ในช่วงนี้ ถ้าท่านได้รับความช่วยเหลือหรือได้รับน้ำใจจากใครก็ควรตอบแทนอีกฝ่ายกลับ เพราะ จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับคนอื่น ยั่งยืนยิ่งขึ้น การงานมีโอกาสได้รับโอกาสในเรื่องงาน มีคนคอยให้คำแนะนำช่วยเหลือ ช่วงนี้ควรทำบุญเผื่อแผ่ให้คนยากไร้ หรือคนด้อยโอกาส ก็จะช่วยให้ท่านมีชีวิตราบรื่นขึ้น ใบที่สามมีแนวโน้มว่าท่านจะรับความเมตตาและความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านจะได้รับโอกาสจากเจ้านายให้แสดงความสามารถในเรื่องงาน ทำให้มีโอกาสค่อนข้างมากที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้เรียนรู้งานใหม่ๆ ซึ่งช่วยให้ท่านมีประสบการณ์ในสายงานของท่านเพิ่มขึ้น ในเรื่องการเงิน หากมีปัญหามาแล้วในอดีตช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ท่านพยายามปรับเปลี่ยนนิสัยการใช้เงินของตัวเอง ซึ่งหมายถึง การเริ่มต้นคิดอยากจะมีทรัพย์สินที่เป็นรูปธรรมและสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ความรักหากยังโสดอยู่ก็มีโอกาสได้พบ คนอายุแก่กว่า ท่านที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะรู้สึกว่าคนรักขี้บ่นหรือขี้จุกจิกนะครับ กับท่านมากไปแต่อย่าใส่ใจอะไรมากนักนะครับ จะได้ไม่รำคาญกัน เลขนำโชคของท่านได้แก่